นะครับทุกคน
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะไปพาไปดูซุปเปอร์คาร์นะครับซุปเปอร์คาร์ไปดูกันเลยนะครับ
U9 สวยงามนะครับคันนี้นะครับ สวยจริงๆมีล้อด้วยครับ โอเคครับ นี่ก็สวยนะครับ สวยงาม พบกับอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับขาวมากตอนนี้ สวัสดีครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับรถ AION Y Plus ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ค่ะ และในช่วงเวลาต่อไป เราจะขอมอบความสุขให้กับทุกๆท่านมาร่วมสนุกในกิจกรรมพิเศษ ที่เราจะมีของที่ระลึกสุด limited จาก AION เป็นกระเป๋า It's Me AION Bag และ I Love AION Bag ให้กับทุกท่านที่สามารถตอบคำถามของเราได้ค่ะ
ก็มาดูรถ กันต่อนะครับ สำหรับคันนี้นะครับรถ Mercedes-Benz ว้าว สวยอะ สวยมากสวยจัด ดูข้างในครับทุกคน รถหรือยานอวกาศครับไม่รู้ แต่หน้าตาแบบว่า โอ้โห ดูหน้าตานะครับ Mercedes-Benz นี่ก็เบนซ์อีกหนึ่งคันนะครับ AMG นะครับ
ต่อไปก็จะมาดูสำหรับซุปเปอร์คาร์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Lamborghini นะครับ Lamborghini สีขาวนะครับ เป็นซุปเปอร์คาร์ที่มีราคาแพงนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮเปอร์คาร์นะครับไฮเปอร์คาร์ ไปดูยาวๆเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ก็จะถ่าย ให้ดูนะครับ รถที่มีราคาหลัก 10 ล้านขึ้นไปนะครับ ทุกคนไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่คันสวยๆนะครับ ไฮเปอร์คาร์ อันนี้รุ่นอะไรเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะราคาแพงมากเลยนะครับ ก็มาดู นี่ครับคันสีเหลืองน่าจะเป็น เฟอร์รารี่นะครับเฟอร์รารี่สีเหลืองนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไป เรื่อยๆนะครับ ไปดูเรื่อยๆนะครับรถ ซุปเปอร์คาร์หลายๆคันนะครับ ที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับทุกคน สวยงามมาก เฟอร์รารี่นะครับเฟอร์รารี่นะครับเป็นคันสีแดง สำหรับคันนี้ก็เป็นรถ สไตล์โบราณนะครับสไตล์โบราณนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจในคลิปนี้นะครับ เนี่ยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ